สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้มาพบกับผมเซลล์ออฟอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมเซลล์ออฟนะครับ สาขาติวานนท์ปทุมธานีนะครับมาพร้อมกับเจ้า NETA V แต่ไม่ใช่ วี หนึ่ง นะเป็น V2 หรือ วีสอง
Wow.
นั่นเองครับคุณผู้ชมครับนะครับตัวนี้ที่เอามาโชว์ที่โชว์รูมนะครับสำหรับใครที่พลาดในเรื่องของการชมรถตัวจริงในงานมอเตอร์โชว์เมื่อ ต้นเดือนที่ผ่านมานะครับก็สามารถแวะเวียนเข้ามาชมรถ NETA V ทู คันจริงคันนี้นะครับกับเซลล์ออฟได้ที่สาขาติวานนท์ปทุมธานีนะครับวันนี้นะครับก่อนรับชมนะครับฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เซลล์ออฟเหมือนเดิมครับและเดี๋ยววันนี้เซลล์ออฟจะพาไปดูว่ามีอะไรที่มันเพิ่มเติมขึ้นไปบ้างไปกันครับ และเจ้า NETA V ทู คันนี้นะครับที่เรามาโชว์ก็คือตัว LITE นั่นเองครับราคาเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับนะครับอยากจะรู้ว่าตัว LITE นะครับเพิ่มเติมจาก วี หนึ่ง อะไรบ้างนะครับไปชมกันครับมีทั้งหมดหกอย่างด้วยกันหลักๆเลยนะครับไปชมครับ เริ่มจากไฟหน้าก่อนนะครับสำหรับตัว NETA V ทู นะครับไฟหน้าตัวนี้นะครับเราปรับเปลี่ยนเป็นหลอดหลอดไฟแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับจากเดิมนะครับที่จะเป็นไฟ แอล อี ดี แค่เฉพาะ Daytime นะครับ จุดที่สองนะครับก็คือ ก้านปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับกระจกด้านหลังนั่นเองครับหลายคนบอกว่าเวลาฝนตกจะเป็นอุปสรรคเหลือเกินสำหรับตัว วี หนึ่ง ตัวนี้เราก็พัฒนาตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับพร้อมระบบฉีดล้างทำความสะอาดเหมือนกระจกด้านหน้าเลยนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหว้าวกันไปเลยครับในราคาเท่านี้เอง อย่างที่สามครับสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเบ้ามือจับประตูท้ายนั่นเองครับคุณลูกค้านี่ครับช่วยให้เวลาเราปิดประตูนะครับเรียกได้ว่า ไม่ต้องจับประตูท้าย ให้มันเลอะเทอะอีกต่อไปนะครับจับที่เบ้าได้เลย นี่เลยครับ อย่างที่สี่ครับคุณลูกค้านะครับอันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนสอบถามกันมาเยอะเลยครับว่าเบาะปรับองศาได้หรือยังนะครับเบาะรุ่นนี้ปรับ องศาหรือทิศทางได้ถึงหกทิศทางครับเรียกได้ว่า ปรับ ความสูงของตัวเบาะนี่ดันขึ้นครับ นี่หรือจะกดลงนะครับแล้วก็ เลื่อนหน้าถอยหลัง นะครับ ขึ้นลงอันนี้สองเลื่อนหน้าถอยหลังสามสี่และ อันนี้ครับองศาของเบาะ ห้าหก หกทิศทางนะครับเอาพูดง่ายๆว่าเพิ่มเติมตัวนี้แหละความสูง สูงต่ำของตัวเบาะครับคุณลูกค้านี่ฮะโอ้โห ห้าแสนเองอะรถไฟฟ้าคุ้มจัด อย่างที่ห้าครับก็คือการเพิ่มเติมขึ้นมาของตัว Wireless Charger นั่นเองนะครับ ก็ การชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย นี่ครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยโอ้โห สามารถปล่อยกระแสไฟได้สูงสุดคือ สิบห้า วัตต์นะครับ คุณลูกค้า โอ้โห ว้าวกันไปเลย ส่วนอย่างที่ หก นั้นนะครับ รถคันนี้ NETA V ทู รองรับการเชื่อมต่อแบบ Apple CarPlay เรียบร้อยครับนะครับเรียกได้ว่าสาวกนะครับชาว Apple หรืออ่า iOS ทั้งหลายนะครับ สามารถใช้คันนี้ได้แบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ เพิ่มเติมมาทั้งหมด หก อย่างนะครับ หลักๆเลยนะครับที่เซลออฟพาดูนะครับ เดี๋ยวเซลออฟจะพาไปดูฟังก์ชันภายในหน้าจอว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมากขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับ และอย่าลืมนะครับ ท้ายคลิปนะครับเซลออฟจะมาบอกโปรโมชั่นและ รุ่น Smart ที่เป็นราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนั้น เพิ่มเติมอะไรที่มันน่าว้าวว้าวว้าวยิ่งกว่าว้าวขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวติดตามชมท้ายคลิปครับ แต่ก่อนอื่นผมพาดูหน้าจอก่อนครับผม
และนี่ก็เป็นหน้าตาตัวจอนะครับสำหรับ NETA V ทู รุ่น LITE นะครับ ก็คือต้องบอกว่า โอ้โห ก็เปลี่ยนไปประมาณหนึ่งครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้มันดูยากขึ้น แต่ผมมองว่ากลับ ทำให้มันดูง่ายขึ้นครับนะเดี๋ยวเรามาดูแต่ละฟังก์ชันกันครับว่า ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากตัวหน้าแรกตรงนี้นะครับ เราเรียกกันว่าหน้า Home นะครับ หน้า Home ก็คือไม่ว่าเราจะเข้าไปฟังก์ชันไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราแตะกลับมาที่รูปสัญลักษณ์รูปบ้านหรือโหมด Home ตัวนี้ก็จะกลับมาที่หน้าหลักแบบนี้นะครับ อ่าอ่าเดี๋ยวลองดูนะ อ่ามาที่รูปสัญลักษณ์ตัวรถตัวนี้ครับ เนี่ยฮะ ตัวนี้จะเป็นการแตะขึ้นมาเพื่อที่จะเปิดปิดระบบไฟหน้านะครับ การเลือกระโหมด โหมดการขับขี่จะขับโหมดสปอร์ตหรือโหมดปกตินะครับ หรือจะขับเป็นแบบ one pedal ก็ได้นะครับ ก็คือเป็นโหมดแป้นเหยียบเดียวนะครับ อ่า นะฮะ การกู้คืนพลังงานหรือว่าการ regen พลังงานนั่นแหละ พูดง่ายๆว่าอยากให้หน่วงเยอะหน่วงกลางหน่วงมาก นะครับ หน่วงน้อยหน่วงกลางหน่วงมากนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยครับ เนี่ยฮะ ก็เป็นระดับ regen นะครับ ก็คือน้อยก็คือ regen หนึ่งนะครับ ปานกลาง ปั๊บ ก็คือ regen สอง เนี่ยครับ อ่า ก็เหมือนตัว V แรกครับ แค่แค่เราทำความคุ้นเคยกับเขาอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง นะครับ ตรงนี้ก็ ตัวปลดล็อกประตูท้าย ที่ปัดน้ำฝนมีแล้วนะครับ ที่ผมบอกไปนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ เพิ่มที่ปัดน้ำฝนมาแล้วก็ ล้างด้านหลังก็คือฉีดนั่นแหละครับ เหมือนเราฉีดกระจกด้านหน้านะครับ เหมือนเราฉีดกระจกด้านหน้า นะครับ ปิดแหล่งจ่ายไฟในรถก็คือ ดับรถนั่นเอง อ่าทีนี้วิธีการให้มันกลับมาติดเหมือนเดิมในกรณีที่กุญแจนะครับ ยังอยู่ในรถเหมือนเดิมก็คือ แตะที่เบรก หนึ่งครั้งครับเหยียบเบรกหนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะครับ ก็กลับมาสตาร์ทติดเหมือนเดิม โดยที่ก็ยังคงเป็นฟังก์ชันเดิมที่เราได้ setting เอาไว้นะครับ กับตัวรถของเรา นะครับ นี่เลย อ่าอันนี้คือหน้านี้นะนะครับ หรือว่าเป็น เรียกว่าปุ่มทางลัดแล้วกันเนาะนะครับ ก็โหมดขับขี่หรือการ regen พลังงานนะครับ อ่า สัญลักษณ์ตัว A ตัวนี้นะครับ ก็เป็น auto hold หรือว่า auto brake hold นั่นเองนะครับ ปกติถ้าเราปัดหน้าจอตรงนี้ ถ้าเป็นรุ่นเดิมนะครับ V แรกจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือก็จะแยกมาเป็นฟังก์ชันหนึ่งเลย ให้เราเปิดปิดได้ง่ายขึ้น เวลาเราขับคนเดียวนะครับ auto brake hold ก็คือกรณีเราจอดรถสนิทปั๊บนะครับ กรณีติดไฟแดง เราไม่อยากเหยียบ เบรกค้าง เราก็สามารถ เบรกให้สนิทและให้สัญลักษณ์ auto hold ขึ้นตรงนี้ครับ อ่า จริงๆมันจะมีสีเขียวขึ้นนะนะครับ เราก็ถอนเท้าจากเบรกได้เลย โดยที่ รถก็ยังอยู่ในโหมดการขับขี่แบบ D normal หรือโหมดสปอร์ตอยู่ พอไฟเขียวเราก็แค่แตะคันเร่ง auto brake hold ก็จะหลุดการทำงาน แล้วก็สามารถขับรถต่อไปได้เลยครับ ระบบแอร์มีการพัฒนาขึ้นมาครับ เนี่ยฮะ มีการควบคุมอุณหภูมิได้ได้ดีขึ้น ปกติเนี่ยถ้าเป็นตัวแรก อุณหภูมิเย็นคือ ยี่สิบสาม ใช่ไหม หลายคนบอกว่าบางที ยี่สิบสาม ยังเย็นเลย ถ้าเปิด ยี่สิบสี่ ก็จะกลายเป็นร้อนไปเลยครับคุณลูกค้า นะ แต่เดี๋ยวนี้ ยี่สิบสี่ ใน ยี่สิบห้า เนี่ยฮะ จนถึง สามสิบ ก็เป็นอุณหภูมิเย็นนะ แต่ถ้าเราอยากได้เป็นอุณหภูมิร้อนหรือฮีตเตอร์ ก็แตะที่รูปพระอาทิตย์ครับ สีจะเปลี่ยนเลยฮะ จากสีฟ้าก็กลายเป็นสี ส้มสีออกแดงไปนะครับ ถ้าเราปิด เราก็กดที่เดิม แต่พอปิดแล้วนะครับ ต้องอย่าลืมนะ ดูที่ปุ่ม เอ ซี ด้วยว่าถูกเปิดไว้หรือเปล่า เดี๋ยวจะออกแต่ลมนะครับ ไม่ออก ไม่ออกไอเย็นนะ ก็แตะเปิดให้เขาด้วย อ่า เนี่ยครับ นี่หน้าจอก็จะบอกหมดเลยครับ นะ อยากให้พัดลมแอร์พุ่งไปทางไหนเหมือนรถทั่วไปครับ แล้วก็แตะเลือกได้ครับ เนี่ยฮะ อ่า ดันลงนะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการ อ่า ละลายฝ้าเนาะนะครับ แล้วก็ อันนี้ไม่ยากอยู่แล้ว นะครับ อันนี้ก็อากาศหมุนเวียนในรถนะครับ อยากเอาอากาศข้างนอกเข้ามาไหมก็อยู่ที่เรา มีเดีย อ่า มัลติมีเดียท้องถิ่นนะครับ นี่แหละครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ จะฟังเพลงผ่าน ยู เอส บี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลยครับ นะก็เสาสัญญาณนะครับของวิทยุก็อยู่ในตำแหน่งเดิมครับ ไม่รู้ในจอนี้เห็นไหมนี่ ตรงเส้นๆเห็นไหม นี่ครับ ถ้ามีจุดใดจุดหนึ่งขาดไปนี่บอกเลยว่า โอ้โห งานใหญ่นะ ต้องเปลี่ยนกระจกทั้งบานเลยนะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงครับ อ่ามาที่หน้าจอกันต่อครับ ยู เอส บี อ่ะอันนี้ไม่ยากฮะเราก็เชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ฟังพงฟังเพลงอะไรของเราไปนะครับกับหน้าหลักก็ รูป home ครับ Apple CarPlay รุ่นนี้รองรับ Apple CarPlay เรียบร้อยครับอ่านะครับตัวนี้โทรศัพท์ผมไม่ได้เป็น Apple เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่ามันดียังไงส่วน Android Auto ตอนนี้เวอร์ชันนี้ยังไม่ได้รองรับนะครับคุณลูกค้า นะครับ โทรด้วยบลูทูธก็อันนี้ไม่ยากเชื่อมต่อเราต้องเชื่อมต่อบลูทูธก่อน นะครับเชื่อมต่อบลูทูธก็เข้าไปที่ตั้งค่าระบบเนี่ยครับแล้วก็เชื่อมต่อ กับอุปกรณ์ของเรา อ่าค้นหาอุปกรณ์เนี่ยครับ แค่นี้เองนะครับก็เนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธนะเข้าที่ตรงนี้ครับ อ่ารถของฉัน อันนี้จะเป็นการตั้งค่ารถนะครับ อ่านะครับโหมดการขับขี่เมื่อกี้มันมีอยู่ในปุ่มทางลัดที่ผมบอกเนาะอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็อยู่ข้างในด้วยนะครับปกติสปอร์ตนะครับปกติก็จะล็อกความเร็วไว้ที่หนึ่งร้อยสิบก็คือสัญลักษณ์ตัวนี้ก็จะเป็นตัว D normal ครับเวลาเราขับ อ่าแต่ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตจะได้ความเร็วสูงสุดคือหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัว S ครับ อ่า นี่ฮะโหมดจอดรถนะครับก็คือ one one pedal นั่นแหละนะครับถ้าเราเปิด แต่ one pedal เนี่ยจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อ เราจอดรถสนิทก่อนนะนะครับแต่ถ้าเป็นโหมดปกติหรือสปอร์ตเนี่ยเราสามารถสลับปรับเปลี่ยน ได้ในขณะที่เราขับรถเลยนะครับ การ regen พลังงานอยู่ในปุ่มทางลัดก็มี นะครับระบบ อี เอส ซี นะครับระบบช่วยช่วยลงทางลาดชัน พวกนี้มีหมดเลย นะครับโหมดสตาร์ทโหมดมือใหม่โหมดจอดนิ่งนะครับ นี่อยู่ในหน้านี้นะครับการตั้งค่าตัวรถนะครับ โอ้โห นี่เลยฮะ ด้านล่างสุดนะครับก็ เป็นข้อมูลขับขี่รีเซ็ตข้อมูลขับขี่หรือ เตือนลมยางปกติเราอาจจะต้องเข้าที่ หน้านี้แล้วมากดเปิดแต่ตัวนี้ก็คือเราเข้าที่ตรงนี้แล้วเราแตะตรงนี้รีเซ็ตเลยทีเดียวครับ อ่าโหมดลากจูงก็คือโหมดเกียร์ว่างนั่นแหละนะครับนะฮะเอ้ยเห็นไหมเดี๋ยวแป๊บนึงครับโฟกัสก่อน เนี่ยโหมดลากจูงก็คือโหมดจอดแบบเกียร์ N นั่นเองนะครับแล้วก็มาแตะที่ตัวนี้แล้วเราก็ ดับเครื่องรถโดยการลงจากรถแล้วล็อกรถเลยก็ได้ครับมันก็จะเป็นเกียร์ N เลยหรือไปที่ ปิดแหล่งจ่ายไฟแบบตัวนี้ ก็ได้ครับในรถก็ได้ก็สามารถเขียนได้ครับ นี่ตั้งค่าการชาร์จ ข้อมูลรถข้อมูลรถก็จะบอกอัตราเฉลี่ยการกินไฟนั่นแหละครับ อ่าฮะนี่เลยฮะ อ่า เสียงเตือนเมื่อล็อกรถอ่าลืมบอกครับ คันนี้นะครับสามารถตั้งเสียงแตรได้ นะครับ เปิดหรือปิดก็ได้นะครับ ตัว Lite นะครับ เปิดหรือปิดก็ได้ ก็คือพูดง่ายๆว่า หลายคนบอกว่าเฮ้ยหนวกหูจังเลยเวลากลับบ้านดึกๆแล้วล็อกรถมีเสียงแตรดังปีนนะครับ เราก็ปิดเขา เปิดหรือปิดก็ได้ บางคนขี้ลืมกลัว อ่าล็อกรถแล้ว เอ้ยกลัวรถไม่ล็อก อยากได้มี อ่าเสียงแตรคอยเตือนหน่อยเฮ้ยรถล็อกเรียบร้อยแล้ว ก็เปิดเอาไว้ครับ อ่าล็อกประตูอัตโนมัติอันนี้ก็ง่ายดายอยู่แล้ว ไม่ยากครับ นี่ ดูแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากครับ ดูแล้วก็ไม่ยุ่งยาก ก็พูดง่ายๆว่า ปรับเปลี่ยนง่าย อยู่คนเดียวก็ปรับได้ครับ ขับคนเดียวบนท้องถนนก็ปรับได้ เพราะว่าเขาให้หน้าจอที่ใหญ่มาแล้วนะครับ เขาให้หน้าจอที่ใหญ่มาแล้วนะครับ ส่วนในเรื่องตัวระบบเกียร์ก็อยู่ตำแหน่งเดิมครับ นี่เลยครับ V ทู นะครับ ดันขึ้นก็เกียร์ R ดันลงก็เกียร์ D ดันนิดเดียวก็เป็นเกียร์ N ครับ หรือถ้าจอดเกียร์ P ก็กด push ตัวนี้เข้าไปครับ ก็จะเป็นเกียร์ parking จอด parking mode ก็คือเกียร์จอดนั่นเอง เนี่ยครับ อ่า อันนี้ก็คือหน้าตาของจอภายในของตัว V ทู ตัว Lite นะครับ อ่า แล้วก็เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าพูดถึงหรือยัง Wireless Charger มีตั้งแต่รุ่น Lite เลยครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จนถึง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทตัว Smart นะครับ เดี๋ยวผมท้ายคลิปนะครับ ผมจะมาพูดให้ดูว่าตัว Smart สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากตัว Lite เนี่ย เพิ่มอะไรเข้ามาบ้างนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ ก็หลังจากดูสเปคคร่าวๆในเรื่องของตัวรุ่น Lite ไปเรียบร้อยนะครับ วันนี้นะครับผมขออนุญาตพูดถึงรุ่น Smart อีกหนึ่งรุ่นไม่พูดถึงไม่ได้ครับ จะเรียกว่าเป็นตัวท็อปของตัว V สอง ก็ได้ครับ เพราะว่าตัว Smart นะครับราคาเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาของรุ่น Smart เลยก็คือระบบความปลอดภัยนะครับที่ช่วยในการขับขี่เพิ่มเติมมาอีก เก้า อย่างครับ เราเรียกกันว่าเพิ่มเติมมาในเรื่องระบบ เอ ดี เอ เอส ละกันเนาะนะครับ เราเรียกว่าระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับ จะมีอะไรบ้าง ระบบแรกเลยคือระบบ เอช บี เอ ครับ นี่สำเนียงผมอาจจะไม่ค่อยได้นะครับ แต่เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าระบบ เอช บี เอ ก็คือระบบการปรับไฟสูงอัตโนมัติเรียกได้ว่าคันนี้ถ้าเป็นรุ่น Smart ใส่มาให้เรียบร้อยครับนะระบบที่สองคือระบบ เอฟ ซี ดับเบิลยู ครับคุณผู้ชมครับ ระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้า รุ่น Smart ใส่มาให้ครับอ่าระบบที่ สาม ระบบ เอ อี บี นะฮะระบบช่วยเบรกฉุกเฉินหรือช่วยเบรกอัตโนมัตินั่นเองครับ บางทีเราขับรถ มีอาการหลับนงหลับในหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มีจับสัญญาณได้นะครับ รถจะช่วยชะลอความเร็วให้เรานะครับ ระบบที่ สี่ ระบบ เอฟ เอส เอ ครับ ระบบเตือนคันหน้าเคลื่อนที่อ่าก็จะใช้ ในเรื่องของตัวกล้อง เอ ดี เอ เอส นะครับที่อยู่ในรุ่น Smart นะครับ เป็นการจับสัญญาณคันข้างหน้าเคลื่อนที่ บางทีเราเล่นโทรศัพท์เพลินในขณะที่รถติดก็จะมีการเตือนเรานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรุ่น Smart มาถึงโชว์รูมเมื่อไหร่ ผมเนี่ยแหละ จะมาเปิดให้ดูครับว่า ฟังก์ชันมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ฟังก์ชันที่ ห้า นะครับ Adaptive Cruise Control อ่าโอ้โห อันนี้ว้าวว้าวกันไปแล้วฮะ หลายคนจะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็คือล็อกความเร็วตามคันข้างหน้านั่นเองนะครับ ระบบ ที จี ที เจ เอ ระบบช่วยขับขณะรถติด โอ้โห เวลาเรากระดึบกระดึบบางทีเราก็เมื่อยขานะ ต่อให้เป็นรถเกียร์ออโต้นะครับ ถ้าเป็นรุ่น Smart นะครับ NETA V two ก็ ใส่เข้ามาให้ครับ แต่เดี๋ยวเป็นการทำงานลักษณะแบบไหน เดี๋ยวคลิปต่อไปติดตามกด Subscribe ผมไว้นะครับ ผมทำให้ดูแน่นอนครับ ระบบ ไอ ซี เอ ระบบช่วยขับในความเร็วที่เกิน หกสิบ นะครับ ก็เช่นกันครับ ยังไม่ได้มีตัวทดลองมาให้ทดลองฟังก์ชันนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดูคลิปต่อๆไป แต่รุ่น Smart ใส่มาแน่นอนครับ แล้วมาดูกันว่าประโยชน์ของเขาคืออะไร ระบบ แอล ดี ดับเบิลยู ครับ เตือนเมื่อออกนอกเลน ง่ายๆครับ บางทีหลับในบ้างหรือ ทำนู่นนี่นั่นอยู่นะครับ รถมีการเฉฉายออกนอกเลนนะครับ ก็มีสัญญาณเตือนให้ครับ ระบบ แอล เค เอ ครับ ช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลนครับนะฮะรุ่น Smart ก็ใส่เข้ามาให้นะครับ โอ้โหเรียกว่าเพิ่มเติมระบบ เอ ดี เอ เอส มาทั้งหมด เก้า อย่างครับคุณผู้ชมครับ ใครอยากได้รุ่น LITE นะครับ หรือรุ่น Smart นะครับ อย่าลืมนะครับ ติดต่อมาที่ผมได้เลยครับ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ เซลล์ออฟจัดให้ครับ มีบริการส่งมอบรถให้ทั่วประเทศ ฟรีถึงหน้าบ้านท่าน แค่ติดต่อมาหาผมนะครับ ส่วนโปรโมชั่นอื่นๆล่ะครับ ข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจดาวเริ่มต้นที่ศูนย์บาทได้ ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปก็ดาวเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกเบี้ยวันนี้สตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ อยากได้แบบไหนเงินสดเงินผ่อนเซลล์ออฟจัดให้ครับ แล้วติดต่อมาครับ